วันที่ห้ามกราคมสองห้าหกแปด สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็ นำเสนอ อุปกรณ์ยังชีพของลุงนะครับ เห็นในกระเป๋าเป้เนี่ยใช่ไหม นะกระเป๋าเป้ อุปกรณ์ยังชีพของลุงก็ แฟบไปเยอะเลย <laughs> เมื่อหลายเดือนก่อนมันก็ยังตกนะแต่นี่มันแฟบไปนะครับ มันคืออะไรรู้ไหม มันก็คือยาไงครับเนี่ยลุงต้องพกยา ใส่เป้ไปเนี่ยนะ ก็พกไปทีก็ เป้ตุก <laughs> แล้วก็ทานก็ไปหลายๆเดือนนะครับหกเดือนหมอนัดที ครับก็ พอใกล้กำหนดนัดหมอเนี่ยมันก็จะแฟบอย่างที่เห็นอยู่ในเนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วคนแก่เนี่ยนะ เออมันก็ มีอุปกรณ์ประจำตัวอย่างเงี้ย Survival Gear <laughs> นะครับอุปกรณ์ยังชีพนะ แล้วก็มีกล้วย มื้อนี้มีกล้วยเอ่อเนี่ย กล้วยน้ำว้าหนึ่งหนึ่งผลหนึ่งลูกนะครับแล้วก็มี โกโก้ผสม นมเอโชโก รสกาแฟ นี่ทานไปบ้างแล้วนะแต่เดี๋ยวมันเยอะกว่านี้ลุงทานไปพร้อมกับยาเนี่ยที่อยู่ในเป้นะครับ ก็ คนแก่ ต้อง มีอุปกรณ์ครบนะ fully equipped ในการทำชีวิตรอดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาที่เหลือเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็มาตากลมเย็นๆเนี่ยนะครับ เอ่อ ลุงใส่เสื้อหนาวนะ อุณหภูมิขณะนี้ประมาณยี่สิบอ่ายี่สิบสององศาเซลเซียสแล้วมันมี <coughs> ลมเย็นมาพัดมาปะทะ นั้นความรู้สึกเนี่ยมันจะต่ำกว่ายี่สิบสองนะอาจจะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบหรือสิบเก้าองศาเซลเซียสเท่านั้นเองแล้ว Wind Chill Index นะครับ คือผลของลมพัดนะทำให้ความรู้สึกของคนเนี่ย เย็นลง เนื่องจากอากาศนะมากกว่าปกตินะครับ วันนี้ก็ เจ็ดโมงแล้วนะเนี่ยนะครับวันนี้พระอาทิตย์หายไปไหนเอ่ย <laughs> ไม่ได้หายนะครับแต่ว่าเมฆ เมฆ บังหมดนะครับ ไม่มีแสงอาทิตย์โผล่มาเลย เมื่อคืนนี้ก็ลมแรงทั้งวันเลยนะครับทั้งคืนนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านจะปลิวเมื่อไหร่นะบ้านน็อกดาวน์ของลุงเนี่ย <laughs> ต้นไม้ของลุงเนี่ยนะต้นกล้วยใบเบยพังหมดแล้วนะใบฉีกหมดนะครับ เออดีที่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่โค่นลงมานะอืม โอเค ก็ทักทายกันแต่เพียงเท่านี้นะมันหนาวอ่ะ <laughs> เดี๋ยวลุงก็จะเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ อ่า ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ